สวัสดีค่ะ สวัสดี ยามเช้าเช้า ไฟ ไฟจ้า มาค่ะ หาแนวกินมากินข้าวเป็นหมู่กันค่ะ ขาวจั๊วะเลย โดนไฟ ปลาหวาน ใสๆ อืม จักเสียงอิหยังแหน่ค่ะ ตื่นมายามมื้อเช้า หมาบ่อยู่นี่ล่ะค่ะ หมาหนวกหู อืม ปลาเล็กแกงหน่อไม้ใส่เห็ดค่ะ อืม เมนูเดียวกับพี่สาวเจยเลย เห็นเห็ดเมื่อวานเนี่ย อืม แซ่บ นานแล้วไม่ได้กิน เห็ดผึ้ง เดี๋ยวใกล้ถึงฤดูเก็บเห็ดอีกแล้วค่ะ ตื่นตีหนึ่งอีกแล้ว เสียงเครื่องกาแฟค่ะบ่แม่นเสียงพัดลมเด้อ อืม ไม่ใช่ทำมาเสียงอีหยังบึนบึน ใครเสียงพัดลมนะคะ ปลาลัง ช่วงนี้กินปลาลังบ่อย ฮ้อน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  ปลาข้าวอีกค่ะ เอาใส่มาเป็นกลิ่น พอได้กลิ่นแล้วหยิบออกง่ายๆ อืม นัวปลาแดก อืม ปลาแดกปลาขาวค่ะ อืม เราชาร์จแบต โทรศัพท์ก่อนนะคะ แบตจะได้ไม่หมด ตอนกลับบ้านเดี๋ยวไม่มีโทรศัพท์ อ่า ไม่มี แบตในโทรศัพท์แล้ว โชว์ให้อ่าโชเฟอร์ขับรถเขาไม่ได้นะ เวลามีคนขึ้นมาตรวจบัตร บางทีโชเฟอร์ไม่ได้มองไม่ได้มองบัตรไม่ได้เช็คบัตรแล้วนะ คือเราขึ้นมันจะมีสามประตูเนาะรถบัสสามหรือสี่ประตู ถ้าเราขึ้นประตูหลังเนี่ยโชเฟอร์นั่งอยู่ข้างหน้าเขาไม่ได้เช็คบัตรเรา แต่ก็จะมีการสุ่มตรวจบางคนโชคดี โชคดีด้วย บางคน บางคนฉลาดอะเนาะ ก็ไม่ให้เขาตรวจบัตรไม่ขึ้นประตูหน้าขึ้นประตูหลัง ขึ้นประตูกลาง รถบัส ขี่ไปหนึ่งป้ายสองป้ายสี่ห้าป้าย ถ้าไม่เจอคนตรวจบัตรก็โอเคถ้าเจอตรวจ แพงมาก โดนปรับ ใครไม่ใจตัวนะ แต่คนรักไก่ได้ก็รักแต่ของป่าในใจเป็นเดือนค่ะ ขึ้น ขึ้นลงไหนก็ได้ ทุกวันจะไป ไปทั้งวันทั้งคืนไปที่ไหนก็ได้ ในโซนที่เราซื้อบัตรนะ ซึ่งกว้างมากโซนกว้างมาก แต่ไม่สามารถไปไหนได้ ไปทำงานเลิกงานกลับบ้าน งานกลับบ้านสองที่ ใช้บัตรไม่คุ้มเลย <laughs> ใช้บัตรแค่ไปกับกลับ ที่ทำงานกลับบ้าน สภาพก็เอื้อให้ไปอ่ะ <laughs> ร่างกายไม่เอื้อ ตีสามครึ่ง ปลาวง เพิ่งรู้ว่าปลาวงนี่มัน มันเป็นปลาที่เขา อัน เฮ็ดเฮ็ดเอานะคะมันบ่แม่นธรรมชาติของมัน คือเขาเอา ตัวปลาปลากระเบนไหมอ่ะ มาแล่ แล้วทำทำเป็นแบนทำแบบเนี้ย ตากแดด ทำได้อย่างสวยงาม นึกว่าปลาธรรมชาติเป็นลักษณะแบบนี้นะ อืม อร่อย ทอดไฟกลางค่ะ อย่าทอดโดนนะปลามันแห้งแล้ว คือปลาตากแดดบ้านเฮาตัวน้อยๆไปสอนมา น้ำไห้น้ำหน้าเอามาตากแดด ตากแดดเดียวเนี่ยโอ้ยบ้านเฮาตอนนี้แดดสี่สิบองศา แต่ช่วงเฮ็ดนาก็สิแดดบ่ฮ้อนปานใดนะคะ ตากแดดเดียวเนี่ย ทอดแป๊บเดียวมันก็สุก ถ้าเลยสุกไปนิดมันจะไหม้ไหม้เร็วนะ ถ้าปลามันแห้งแล้ว มันไม่ใช่ปลาสดๆ ถ้าปลาสด เนื้อหนาๆ นุ่มๆแบบนี้ ก็จะทอดนาน แต่ถ้าปลาแห้งๆแบบเนี้ย แป๊บเดียวค่ะ เอาเอาเอ่อลงไฟกลางๆ แล้วก็เอาขึ้นเลยไม่งั้น ขมไหม้ อืม ใกล้หมดแล้วค่ะ ซื้อมาอย่างละห่อ อันนี้ห่อหนึ่ง อันนี้ห่อหนึ่งจากระยอง ไประยองต้องบ่พลาดนะคะ โจปลาวะ อืม ปลาหวาน หวานจ่วยๆนะ หวานคอ ว่าจะกินกาแฟแกม ก้าง มันก็ลื่นนะนะ มันลื่นอืม สะบัดไหมเนี่ยปลามันสุกแล้วเนี่ย ปลาต้ม ต้มสุก แต่มันไม่เปื่อยนะ มันก็จะเนื้อเหนียวเหนียว ลื่นๆ แกะอะไรแล้วเนี่ย อืม จะได้ใส่ถ้วยหน่อยจำค่ะเนี่ย มันลื่นแกะไม่ได้ เมื่อบ้านเนี่ยค่ะ เฮ็ดคลิปจ้ะ กินกินมันเนี่ย ถ่ายวิดีโอ มันก็ไหลนะฮะไอตัวตัวบอกเวลานะเนาะ ว่าวิดีโอกำลังทำงานอยู่ ไม่รู้ไปกดตัวไหน วิดีโอนั้นหายเลย ขาดตอนไปตอนนึงค่ะ ประมาณห้านาที กินง่ายๆเนาะ แต่ว่ายานั่งนี่ขั้นนะ ขั้นใบยานั่งโขลกไม่ได้เพราะว่า ตอนนี้มันตอนเนาะตอนดึกเนาะ ตื่นตีหนึ่ง ยองอย่านั่ง ทันกว่าจะได้ ในขณะที่ปลาทอดสิ่งนี้อยู่ประมาณตอนตีสอง ทอดสิ่งนี้แล้วก็แกง ทำแกง เพื่อนบ้านยืนดูดบุหรี่อยู่ มันไปอิ่มแล้วว่ะ ส่วนกระดูกนี่อร่อย มันยำป๊อดป๊อด ห่อไว้ดีๆ กัดมันแห้ง มันได้กินลูกโดดเลยอ่ะ อืม กุ้งจ่อม สูตรประโคนใช่มาค่ะ หมักใส่น้ำปลา ผัดใส่เมกกระเชฟหมัก มื้อหน้าก็สิเอาข้าวคั่วใส่นะ ทำกุ้งจ่อม อืม เข้มข้นนะคะ ยังขมอ่ะ ขี้กาแฟ บ่ได้ใส่นมอ่ะ มันก็ได้เข้มเกิน ขมๆกินกับ <coughs> ของหวาน ปลากินกับปลาหวานค่ะ กินเหงาๆ ยามเช้าๆก่อนไปทำงาน บ่ได้กินเบิ่งพระอาทิตย์ดอกค่ะ พระอาทิตย์ยังบ่ขึ้นอยู่ มันแต่เช้าโพด เดี๋ยววันหน้ามากินกุ้งจ่อมด้วยกัน อีกประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะ จักสิเป็นหรือบ่เป็น แต่ว่า น้ำปลานะ น้ำปลาเข้าไปในตัวกุ้ง มันไม่เสียหรอก เพราะว่ามันมีความเค็มมาก ก็จะไปผสมกับตัวกุ้ง มันก็จะกลายเป็นนัว แล้วก็ใส่กระเทียมค่ะ เนี่ยมาแล้วค่ะ น้องหมามาแล้ว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มันจะรีบ ใส่ละอ่ะเฮ้ยกุ๊บ มาหาแม่มา มากวนกันนะ มากวนแล้วก็กลับหลังหันไปที่เดิม ลีออกไปเดินเล่นก่อนนะคะ สักห้านาทีก่อน ก่อนที่แม่จะไปทำงาน สวัสดีค่ะ อุ๊ย แม่คุยกับใคร แม่คุยกับใคร ขาวดำ ทีมขาวดำค่ะ สวัสดีนะคะ ลีมาทักทายแล้วก็ ลาไปพร้อมกันเลยตอนนี้ เราไปเดินเล่นรับอากาศก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่นั่งกินข้าวเป็นเพื่อนกันอีกแล้วเนาะ บ๊ายบาย